หลุดอีกแล้วอยู่ไหม เรียบร้อยครับเต็มคันแล้วทุกคน ตีเลาะชายคลองนะครับนั่นนะ นี่ครับก็ หาเลาะตีปลาช่อนช่วงเย็นๆนะครับเลาะตามริมคลอง โดนเลยครับผมตรงนี้ นี่ครับเต็มคำนะครับ ครับก็เป็นหมายคลองนะครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับหาตีตามอ่าวตามเลาะข้างคลองเอานะช่วงเย็นๆโดนครับผม นี่ครับ วิ่งออกมากัดเลยนะครับ นี่นะทุกคน เต็มคำครับกบยางแก้คันจิ๋วหยิบมาใช้เมื่อไหร่ได้เรื่องนะครับก็ฝากผลงานกันไว้ด้วยครับผม กบยางแก้คันจิ๋วนะครับสุดยอดมากครับผม